สวัสดีครับพี่น้อง นี่เป็นมันแล้ง มันแล้งสายน้ำหยดครับ หัวใหญ่มาตรฐาน หดน้ำไปตลอด ตอนนี้กำลังเอาออกนะครับ มื้อนี้เขาทำการมันแล้ง มันประมงแล้วแล้ว
ร้อนเงิน ร้อนเงินเลยเหรอ
เออ เป็นหยังจั่งเอาออกยามนี่ ร้อนเงินว่าซั่น <laughs> เฮ็ดไป เฮ็ดไป ยกไปนำครับ ผู้ตัดก็ตัดไปนำ ยกไปนำครับ ผู้เก็บหัวมันก็เก็บไปนำ รถยกมันกับรถคีบไม้ครับ บ่มีงานไม้นะช่วงนี้ น้ำแกงขึ้น ได้มายกมัน โอ้ โอนโตน โอนโตนมาแล้วครับ ขึ้นรถหกล้อครับ เอาละ รถเสี่ยกี เรียบร้อย มาอีกแล้วครับ ใกล้สิเต็มแล้วครับพี่น้อง อัด เต็มรถแล้วครับพี่น้อง หัวใหญ่ๆ งามๆ มันแล้ง เต็มเรียบร้อยครับ ลำที่ 1 เต็ม พร้อมไปครับ ไปแล้วครับ พุ้นละ ลงแป้ง